เนาะ ใครอยากทำยังไงทำเอาเองเนาะ หลวงตาก็เหนื่อยมาก เดือนเมษามานี้ ตั้งแต่ออกไปจากวัดไปเกษตรวิสัยไปโพนทองไปเสลภูมิไม่ได้พักเลยเนาะเพิ่งกลับมาวันที่13บ่ายๆถึง คนก็รอ รดน้ำ โอ้จนตีนกูเหี่ยวหมดกับมือเนาะ เพราะฉะนั้น เมื่อวานนี้ก็ยังมีมาอยู่เนาะ หลวงตาก็เลยว่าโอ้เนาะนี่อย่าไปเหมือนหลวงตานะ มันไม่ดีหรอกคนมาหาเยอะๆนี่พระก็อยากได้ลูกศิษย์เยอะๆกูเนี่ยไม่อยากได้ ยิ่งมาเยอะเท่าไหร่กูยิ่งไม่ได้นอน จริงไหม บ้าไปแล้วอยากได้คนมาหาเยอะๆเนาะ กูมีจะหาทางหลบหลบก็หลบไม่พ้น เห็นไหม มามันก็มาอะไรล่ะมันก็มีแต่ทุกข์ มาขอตังค์ด้วยนี่สิ เนาะ แทนที่จะเอาบุญเอามาทำบุญเนาะแปลกไหม แทนที่จะเอาเงินมาถวายพระมาทำบุญ มาขอเงินพระ เนาะ ก็กูว่ามันเพี้ยนอยู่นะ เพี้ยนอยู่เนาะ ตรรกะเพี้ยนแล้วทุกวันนี้เนาะ เนาะ แต่ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ กูว่ากูจะหลบหนีไปสักพักดีไหม <laughs> แม่ชีเห็นด้วยไหม <laughs> ถ้ากูหลบหนีไปสักพัก <laughs> นะ ไม่พักหนึ่งแหละสักเดือนหนึ่งเนี่ยเนาะ ไม่รู้จะไปหลบอยู่ที่ไหนวะ กูหาทางหลบไม่เจออยู่เนี่ย เนาะ แล้วเสี่ยไอ้มาวันไหน ฮะ 25เอาแล้วใครเอารถมาส่งพรุ่งนี้ วันที่20ไม่ใช่พรุ่งนี้ แต่ก็บอกใครเอารถมาส่งพรุ่งนี้ไม่ใช่รถเสียเอไง ไม่ได้นะเสียเอนอนไม่หลับมาหลายคืนแล้ว หลับตาลงมีแต่แคมรี่แคมรี่อยู่นะ มา <laughs> จะมาวันไหนไม่รู้ เขาบอกวันที่20นะ ถ้าวันที่25กูว่ามันผอมแน่ พอมันเกินไป5 วันกูว่านอนไม่หลับหรอก มา ใจจะขาด อย่าทรมานกันเลยนะ เสร็จหรือยังพวกจัดอาหาร ฮะ อะไรวะ มันอยู่ไกลเนาะข้า มันก็บอกว่า พระไปนิมนต์บ้านโยมกำลังฉันข้าวเลย ฮะ เจ้าภาพ ฮะ บอกเอาลูกเอาซองมาลูกซองมา นึกว่าจะได้ลูกซอง <laughs> พระวิ่งหนีเลย <laughs> ข้าแต่พระผู้เจริญเนี่ย <laughs> มา เสร็จแล้วมั้งเนี่ย เนาะ ต้องใช้วอแล้วนะกูว่า วอแปดวอแปด มา วันนี้ผู้กำกับ กวีพงษ์ชลการเนาะเอาแมงแคง ฮะไม่รู้ไปเอาแมงแคงมาจากไหน เนาะกับภรรยาแล้วก็ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนหัวนาฬิกา ฮะ มาจะ ผู้กำกับตชด22เนาะ เมื่อวานนี้ไป งานศพ วัดศรีแสงธรรม เนาะ เพราะว่า หลวงพ่อสวัยเนาะมานิมนต์ไปด้วยเป็นเพื่อนเนาะ มาจากวัด ลานวิเวกหลวงตาก็เลยไปด้วยเนาะ ถ้าไม่ไปเดี๋ยวก็จะหาว่า กูเนี่ย ไม่เจ๋งพอ <laughs> กูเลยไป ไปร่วมงาน ศพงานศพเนาะ ที่จริง หลวงตาเคยไปจำพรรษาอยู่ตรงนั้นนะ มาอุบลครั้งแรกเลยก็จำพรรษาอยู่กับแกสองคนเลย มาพร้อมกันเลย วัดศรีแสงธรรม มากับเนี่ย เจ้าคุณโซลาเซลล์เนี่ย <laughs> เมื่อก่อนเขาเรียกครูบาฮอต <laughs> ชื่อฮอต เพราะว่าท่านเคยไป เป็นพระที่อยู่สมัยหลวงตาเป็นเจ้าวาดภูถ้ำนกท่านก็เคยไป อยู่กับหลวงตา เนาะ เมื่อปีพ.ศ. 2540 44 45 44 45หลวงตามาจำพรรษาที่วัดศรีแสงธรรมเป็นครั้งแรกพรรษาแรกที่หลวงตามาจำที่นั่น ก็มาด้วยกันสองคน ก็จำพรรษาอยู่ตรงนั้น พรรษาหนึ่งสมัยก่อนเป็น อะไรเขาเรียกเป็นทุ่งนา เพราะว่าหลวงปู่สุขเป็นเจ้าวาดองค์ก่อนเนาะ ทีนี้ย้ายเป็นวัดสาขาของวัดป่ากุง ฮะ หลวงตาไปจำพรรษาอยู่3 เดือน4 เดือนเลยนะ ก็เลยออกไปธุดงค์ พอออกพรรษาแล้วก็ไปธุดงค์ ก็ปล่อยให้แกอยู่คนเดียวไง ทุกวันนี้เป็นเจ้าคุณแล้ว ชื่อเสียงโด่งดังเนาะ ถือว่า นะเมื่อวานนี้เพิ่งครั้งแรกในรอบ20 กว่าปี ที่ได้กลับไป วัดป่าศรีแสงธรรม ที่ <coughs> จริงไม่มีใครรู้หรอกว่าหลวงตามากับแกสองคน <laughs> จำพรรษาที่อุบล หลวงตามาเป็นเพื่อนแก เมื่อก่อนหลวงตาเป็นเจ้าวาดอยู่วัดป่าภูทำนกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารปีพ.ศ. 2543ไปเป็นเจ้าวาดอยู่นั้น3 ปี ย้ายไปเป็นเจ้าวาดอยู่ โคราช สวนวัฒนาเขาใหญ่เนาะ แต่พอปี44 45หลวงตาก็เลยมาจำพรรษาที่อุบลพรรษาหนึ่ง เนาะ นั่นแหละครั้งแรกที่เหยียบแผ่นดินเมืองอุบล ในชีวิต ก็มาอยู่ที่วัดป่าศรีแสงธรรม เพราะแกมาคนเดียว แกไม่มีเพื่อนแกก็เลยเอารถไปรับหลวงตามาอยู่ประจำพรรษา พรรษาแรก แล้วหลวงตากลับมาอีกมาอยู่อุบลในปีนี้ปีที่11ไม่เคยเข้าไปเลยนะ20 กว่าปีไม่เคยเข้าไปตรงนั้นเมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกที่กลับไป นะ ตอนนี้ท่านเป็นเจ้าคุณแล้วนะ หลวงตายังเป็นพระกิ๊กก๊อกอยู่เลย <laughs> แต่หลวงตาอายุมากกว่านะ เพราะ60 กว่าแล้ว <laughs> ความชราภาพหลวงตาชราภาพกว่า นะ ไปแล้วทั้งหมดนี้เจอหน้า นะ เพราะหลวงตานี่ตัวตึงเลยนะเมื่อก่อน <laughs> ว่าจะวัดป่ากงเป็นตัวตึง <laughs> พรรษาสองหลวงปู่ก็เป็นเจ้าวาดแล้วหลวงปู่ศรีเนี่ย วันนี้ไปร่วมงานเนาะ ไปเหยียบถิ่นเขา <laughs> ทำไมลงด้วยการ หลวงพ่อสวัยต้องอนุโมทนาสาธุการเนาะถือว่าท่านก็เป็นพระที่ เคยบวชหลวงพ่อสวัยเคยบวช อยู่สายวัดปากกุงเนี่ย20 กว่าปี นะ แล้วก็สึกแล้วก็มาบวชใหม่ เมื่อก่อนเป็นครูบาอาจารย์นะหลวงพ่อสวัย นะแต่มาบวชใหม่ทีนี้มาบวชที่หลังเราด้วยนะ <laughs> เราเลยเป็นครูบาอาจารย์ไง <laughs> ตอนนั้นท่าน20 กว่าพรรษา เราเป็นพระบวชใหม่สมัยนั้น ตอนนี้ท่านได้9 ปี9 พรรษามาบวชใหม่ท่านก็เลยพรรษาน้อยกว่าเราเราก็เลย <laughs> ได้ทีขี่เสือไล่ แล้วท่านไปบวชกับหลวงปู่ทุยวัดด่านวิเวกเนาะอำเภอบึงกาฬดงสีชมพูเนาะซึ่งหลวงตาก็เคยไปอยู่นะ เนี่ยใครไม่รู้นะหลวงตาเคยไปอยู่หมดนะมันตาดเอ้ยหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ สมัยสว่างแดนดินนะหลวงปู่แสงตั้งแต่สมัยมาอยู่ อำนาจใหม่ๆนะ หลวงปู่แสงหลวงปู่แสงเนี่ย แสงจับนมเนี่ย ก็อยู่ด้วยกันหลวงปู่แสงเนี่ยนิสัยดีมาก นะนิสัยดีมากหลวงปู่แสงนี่เป็นพระที่ เชื่อไหมว่าเส้นผมท่านเป็นพระธาตุตั้งแต่ ก่อนมาอยู่อำนาจแล้วนะ หลวงปู่แสง หลวงปู่แสงเป็นพระที่มี พลังจิตพลังใจที่ อะไรล่ะเขาเรียกหลวงปู่แสงอะ มีพลังจิต ที่สูงนะ นะ หลวงปู่แสง ตั้งแต่ก่อนมาอยู่วัดไก่คำละ วัดไก่คำอำนาจ เมื่อก่อนหลวงตาเคยมาอยู่เมื่อก่อนท่านกุฏิท่านเลี้ยงนกกาเหว่า นกอะไรว่านกไม่ใช่นกกาเหว่านกขุนทองพูดเก่งๆอ่ะ อยู่วัดไก่คำ และท่านก็เป็นพระที่ เมตตาสูงมาก หลวงปู่แสง รู้จักกัน ไม่ใช่ไม่รู้จัก เนาะท่านก็ออกมาจากวัดป่าวังเลิงมหาสารคาม หลวงปู่มหาบุญมี นะ นี่ไม่ใช่ไม่รู้จักนะ เห็นอย่างเนี้ยไม่ใช่ขี้ๆนะหลวงตาเนี่ย <laughs> กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผ่านมาเยอะแต่นักรบมันต้องมีบาดแผลเนาะ แต่เทิดทูนครูบาอาจารย์ไว้เหนือเศียรเกล้า เนาะ นะ ครูบาอาจารย์อยู่เหนือเศียรเกล้า เนาะ อย่าได้ลบหลู่ดูหมิ่นเด็ดขาดเนาะ เนาะ เป็นครูบาอาจารย์วันหนึ่งเป็นจนวันตาย เนาะท่านด่าเราด่าได้นะ แต่ถ้าเราไปด่าท่านผิดนะเพราะลูกศิษย์ไม่ควรเป็นอย่างนั้นเนาะ ถึงจะนั่นหลวงตาเคารพไหมเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่แสงหลวงปู่ทุย หลวงปู่ทุกองค์อะ ในสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตาเคยไปกราบท่านอยู่ เมื่อ20 กว่าปีก่อนเนาะพูดแล้วก็ มันนานมาแล้วเนาะ ตอนนี้หลวงตาเป็นพระ บวชใหม่เนาะมาบวชใหม่เพิ่งมา สร้างบ้านสร้างเรือนอยู่ที่จังหวัดอุบลเนาะ ได้11 ปีแล้วมาอยู่อุบลเนี่ย มา อยู่ที่5 ปีอยู่ห้วยหลวง5 ปีนอกนั้นก็ไปอยู่แถวชานุมาน อะไรเขมราชโพไซ โขงเกียมศรีเมืองใหม่ นะบ้านปากลาเนี่ยหลวงตาไปอยู่นานหน่อยอยู่ถ้ำมชันตาเนาะ นะเมื่อก่อน ชอบไปอยู่คนเดียวมากกว่า นะ อยู่บนถ้ำบนภูบนเขา ถิ่นทุรกันดารเนาะ <coughs> ที่ไหนเป็นถิ่นทุรกันดารเป็นที่สัปปายะนั่นแหละคือสวนดอกไม้ของพระธุดงค์ พระกรรมฐานเนาะ ที่ไหนทุรกันดารห่างไกลลำบากลำบนนั่นแหละคือสวนดอกไม้ของพวกเรา นะสมัยก่อนต้องไปชื่นชมความอดอยากความแห้งแล้งความทุรกันดาร ชอบไปอยู่อย่างนั้นเมื่อก่อนเนาะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็พาเดินไปอย่างนั้นเนาะ <coughs> เห็นไหม เราจะเป็นคนสุดท้าย ที่นั่งอยู่บ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย เพราะเราเป็นคนมาคนแรก <laughs> เพราะเมื่อก่อนเราก็อยู่คนเดียว เห็นไหม จริงไหม เราก็อยู่คนเดียวเอาสิ ไม่เห็นเป็นไรเลย เห็นไหม ชัดเจนดี ไม่หวั่นไหว ไม่หวั่นไหวกับน้องหมวยอีกแล้ว ไม่ว่าหมวยจะอึมก็ตาม เห็นไหม เจ้าอย่าหวัง เห็นไหม มันต้องตั้งมั่นอย่างนั้นแหละนะ มา ตั้งมั่นฐานของตั้ง ถ้าฐานปัก เสาอะ ปักขี้เลนเห็นไหม อันนั้นเรียกว่าไม่ชัดเจน เหมือนหลวงตาพูดถึงเรื่องว่าแม่ชีเนี่ยมาอยู่กับหลวงตาเนี่ยมาอยู่ปุ๊บ จะไปอยู่กับอาจารย์นั้นอาจารย์นี้อย่างเงี้ยสมมตินะ ทำไมหลวงตาไม่ห้าม เพราะหลวงตาว่าเหมือนกูมีแฟนเนี่ย เดินไปด้วยกันเนี่ยมันไปเห็นคนอื่นแล้วเรียกว่ามีกิ๊ก <laughs> หลวงตาก็เชิญเลย เพราะอยู่ด้วยกันก็ทุกข์ไง จริงไหม เชิญเลย มึงรักกูกูก็รักมึงก็ยุติธรรมดีมึงเกลียดกูกูก็เกลียดมึงนี่ความยุติธรรมมันตรงเนี้ย จริงไหม มึงไม่ชอบกูเนี่ย มึงจะให้กูชอบมึงได้ยังไงเนาะ จริงไหมมันไม่ยุติธรรม เรามีความยุติธรรมกับตัวเราเองยุติที่นี่ อยากไปก็ไป จริงไหม นั่นแหละเขาเรียกใจเบา ปฏิบัติธรรมทำอะไรไม่ได้เชื่อไหม ใจประเภทนี้ ไม่ทำให้ถึงที่สุดก่อน รู้ไหม ไม่ทำไม่พิสูจน์ก่อนไม่ศึกษาก่อน วิ่งไปตามความคิดสัญญาอารมณ์ตัวเอง เราไม่รู้หรอกใครเป็นพระอรหันต์นั่นน่ะ มีแต่มึงคิดว่าองค์นี้แหละใช่ จริงไหม มึงคิดไปเอง มึงก็เต็มไปด้วยความสงสัยอยู่ดีอ่ะ แต่ถ้ามึงเป็นเองล่ะ ฮะ ก็ลองว่าเอ้าเอาละ อย่างน้อยกูก็ต้องอยู่ตรงเนี้ยอาศัยสถานที่ตรงเนี้ย ฮะ ฝึกปฏิบัติให้มันถึงที่สุดซะตายเป็นตายชาติหน้าค่อยว่ากันใหม่นี่มันต้องอย่างนั้นนะ เพราะว่ากูก็ไม่ได้ไปสูบลมเข้าจมูกมึงเนี่ย จริงไหมล่ะ มึงก็ดูของมึงเองดิ จริงไหมหน้าที่ของกูก็คือ หาปัจจัยสี่มาบำรุง มาคอย support พวกเรื่องพวกนี้จริงไหม พวกมึงก็เต็มที่สิ ฝึกเอาสิจริงไหม บริหารปอด <coughs> ฝึกสิ เอาดูแตกต่างกันนะ นี่ถ้ามันไม่ทาครีมทาลิปสติกนะ ทาหน้าเนี่ยดูไม่ได้นะ คนทางนอกอะ ถ้ามันไม่ใช่ครีมบำรุงผิว กูนึกว่าซอมบี้